เออบนนะ บนบนบนเพื่อน
ป้าไม่กล้าอยู่
บนบนบน
ถอยถอยอย่า
ถอยมาก่อน
เอาป้าไปเชนตีนะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอใช้อันติตอนที่แบบ
ดูเดือดเหรอ
โอกาสดีที่สุดใช่
ใช่ไหม
แล้วมันจะเข้าไปทำไมวะเพื่อน
เจอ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  ยืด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  เอ้ยป๊าป๊ามากระโดดเข้ามาในป้อมแล้วมันเลยอ่ะ ไม่เป็นเอ้ยไม่เอ้ย
อืม
แล้วก็แจ็คสันตาย
ไม่ก็จะ โอ้ยฮัลโหล stream เกมกับลูกอยู่ รอก่อน เสร็จแล้วเหรอ โอเคโอเค5 นาที 10 นาที ไปปั๊มกัน ปั๊ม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 เลยน้องกิตปั๊มเลยปั๊มเลย
ป้าไปก่อนเก็บก่อน เอ้ยป้าปิดปั๊มไม่ได้
อุ้ยถอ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 ย
เอ้ย
ถอยถอยถอยปั๊มไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนี่ลูก สวย เฮ้ย
ป้าต้องขอปั๊มนะ
ปั๊มเลยปั๊มเลย ปั๊มมี50เนี่ย รอก่อน
มีไป38
โอเค มากลาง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 
จะตาย เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนดิ
เฮ้ยแมงก้ามโอเคโอเคครับน้องกิตฟาร์มแล้วตามมาบนนะอยู่ป้อมล่างฟาร์มให้ตัวเองเก่งที่สุดเลย
โอเค ฮะ ไม่ได้บนมันตั้งเยอะมันอยู่ตั้งเยอะ ป้าบนมันอยู่ตั้งเยอะ
อืม
โหละป้าล่างมันมีตัวไอตัวพลังจิต
อืม อืม
ข่ายตัวพลังจิตจากการเลเวล จากการตัวพลังจิต เดี๋ยว ป้าปิดจากการสอง
สวย สองเลยเหรอ
อาหารหมดเลย
เกินปุยมุ้ย
ป้าบีไปบนนะ
มาละไป โอเคมาบนเลยแล้วคอยไปปั๊ม
คอยไปล่างออกเหรอ ไปล่างอีกเหรอ
คอยไปปั๊มบน
บอสเกิด
มาปั๊มตรงนี้ก่อน เดี๋ยวป้าขอปั๊มก่อน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยโห
เฮ้ยโอ้โหเยอะเกินถอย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 
ไปไม่ได้นะไปไม่ทัน
ถอยถอยถอย
ป้าเดี๋ยวเบตาต่อไปเป็นการใช้จิกเมเลียนนะ
ได้ แต่ว่าตอนนี้จะไปรับมาม้านะสวยน้องกีสวย น้องกีสวยป๊าป๊าช่วยข้างหลัง ได้ไหมเอาตัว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 ไอตัวนี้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 ไป น้องกีไป ใส่ได้ไหม
เอ้ยเอ้ย
มันสู้เราไม่ได้หรอกถ้าหลบ skill มันได้ก็คือจบละ
บัม
ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ใส่มันน้องกิตไหวไหม น้องกิตสวย
เฮ้ยเออเออเออ
เอ้ย โหดแท้ โหดแท้หัวเข่าบัง
เยอะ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 ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้หนี ไม่ให้หนีหรอก ไม่ให้หนีจะหนีไปโอ้
เอ้า มัวแต่ดูอันนี้
ป๊าหนีอ่ะ
หัวเข่าน้องกิตบัง นั่งตรง
ป๊าฝั่งมันยอมแพ้ไหมน่ะมันยังไม่ยอมอีกเหรอ?